คนรักที่เขาเป็นของเราอะยังไงเขาก็เป็นของเรา อะไรที่เป็นของเราอะ มันก็เป็นของเราแต่อะไรที่มันไม่ใช่ของเราอะ ถ้ามันเป็นของคนอื่นไปแล้วอะไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามสรุปแล้วเขาก็ไปอยู่กับผู้ชายคนอื่นใช่ไหม ถ้าเขาไปอยู่กับผู้ชายคนอื่นแล้วอะ มึงจะไปบังคับใจอะไรเขาได้วะ ใจเขาไปอยู่กับผู้ชายคนอื่นแล้ว มึงคือสัญญาเก่า เขาไม่ใช่ของเรา เขาไม่เลือกฉัน เขาไม่ได้เลือกฉันอะเขาเลือกคนอื่น ฉันก็ต้องทำใจอะ ฉันไม่มีสิทธิ์เป็นเจ้าของหัวใจเขาอะ ฉันไม่มีสิทธิ์รักเขาอะ ฉันก็ต้องอยู่กับปัจจุบันและฉันก็ต้องอยู่ให้ได้ ต้องอยู่ให้ได้เว้ย เนี่ยแหละเส้นทาง เจ็บ